สวัสดีทุกคนด้วยนะครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีชโดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะเกี่ยวกับแผนการของหนวดดำนะว่าหลังจากนี้เนี่ยแผนการของหนวดดำนั้นจะทำให้ทั่วโลกนั้นปั่นป่วนละมันเนี่ยก็น่าจะเป็นแผนการทั้งใหญ่ที่เขาจะเตรียมตัวเข้าร่วมศึกในการชิงวันพีชหลังจากนี้นะฮะ เพราะว่าดูจากเนื้อหาในตอนนี้ก็จะได้เห็นนะว่าหนวดดำเขานั้นมีแผนการมากมายแล้วก็แบ่งให้ลูกน้องเนี่ยกระจายตัวกันออกไปทำงานต่างๆใช่ไหมฮะซึ่งเราก็จะได้เห็นนะว่าก่อนหน้านี้หนวดดำเขานั้นได้ให้เหล่าลูกน้องนั้นไปชิงพลังผลปีศาจและก่อนหน้านี้ก็จะมีเรื่องราวที่กุซันเขานั้นไปจับตัวพุดดิ้งมาและก่อนหน้านี้ก็จะมีเรื่องราวที่กราฟนั้นพ่ายแพ้แล้วก็ถูกจับและไหนจะยังมีเรื่องราวที่ว่าหนวดดำเนี่ยเขานั้นได้ไปชิงโลเพนิกีมาจากลออีกด้วยเพราะฉะนั้นก็จะได้เห็นนะว่ากลุ่มหนวดดำในปัจจุบันเนี่ยพวกเขานั้นกำลังทำเรื่องราวหลายๆอย่างที่มันดูเป็นการเตรียมตัวเพื่ออนาคตหลังจากนี้นะฮะ และถ้าเกิดว่าเราดูจากเนื้อหาในภาคล่าสุดนั่นคือภาค AK ในปัจจุบันเราก็จะได้เห็นนะว่าระหว่างการต่อสู้และก็เรื่องราวต่างๆที่ได้มีการผ่านมาเนี่ยในเนื้อหาในภาคนี้เนี่ยก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับกลุ่มหนวดดำเหมือนกันนะฮะเพราะว่าแคทเธอรีนาดีวอนเนี่ยเธอนั้นได้บุกเข้ามาที่เอเคโดยที่ไม่มีใครนั้นรู้ตัวเลยสักคนและกว่าที่จะได้รู้ตัวเนี่ยมันก็จะเป็นเหตุการณ์ที่เดวอนเธอนั้นเข้ามาเพื่อที่จะก๊อปร่างของแซเทิร์นใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นก็หมายความว่าถ้าเกิดพวกเดวอนเนี่ยไม่ได้เจอกับแซเทิร์นที่กระเด็นมาโดยบังเอิญเนี่ยพวกเธอเนี่ยก็คงจะไม่ได้ถูกเปิดเผยตัวเพราะฉะนั้นนี่ก็ทำให้เราได้เห็นนะว่าการมาของเดวอนเนี่ยการที่เธอนั้นไปจับตัวแซเทิร์นซึ่งมันน่าจะเป็นเงื่อนไขที่ทำให้เธอนั้นสามารถก๊อปปี้ร่างกายแซเทิร์นได้เนี่ยนั่นก็จะเป็นเรื่องราวที่มีโอกาสสูงมากที่มันเป็นแค่ความบังเอิญที่แซเทิร์นนั้นผ่านมาเท่านั้นเพราะฉะนั้นก็หมายความว่าพวกของเดวอนเนี่ยพวกเธอนั้นมีเป้าหมายอื่นในการมาที่นี่นะฮะ เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้เท่ากับว่าหนวดดำการที่เขานั้นส่งเดวอนนั้นมาที่เอเคมันก็น่าจะเป็นเรื่องราวที่ว่าเขาต้องการจะได้อะไรบางอย่างมาจากเอเคใช่ไหมฮะ โดยที่เอเคเนี่ยก็จะมีเรื่องเล่าหลายอย่างที่มันน่าสนใจ อย่างเช่นลองคิดดูนะว่าถ้าเกิดเดวอนเนี่ยเธอนั้นได้เข้ามาและแตะตัวพวกเวกพังมันก็จะมีโอกาสที่เป็นไปได้เหมือนกันหรือแม้กระทั่งเดวอนเนี่ยเธอน่าอาจจะเข้ามาเพื่อแตะตัวใครบางคนนะฮะที่เป็นร่างทดลองแล้วว่าเซราฟีมอะไรพวกนี้หรือเปล่า หรือแม้กระทั่งเดวอนเนี่ยอาจจะแค่ใช้ความสามารถในการปลอมตัวนะฮะเพื่อแทรกแซงเข้ามาขโมยอะไรบางอย่างที่เอเคซึ่งไม่ว่าจะเป็นสิ่งประดิษฐ์ของเวกพังหรือว่าอาวุธอะไรบางอย่างก็ตามเรื่องราวพวกนี้นี่ก็จะมีโอกาสสูงมากที่มันจะเกิดขึ้น และก็สิ่งที่ไม่น่าสนใจที่สุดที่มันน่าขโมยเนี่ยนั่นก็คือเศษเสี้ยวของมาเธอร์เฟรมที่ก่อนหน้านี้ท่านอิมและก็ผู้เฒ่าได้ใช้มันในการเติมพลังงานให้กับอาวุธโบราณใช่ไหมฮะ ซึ่งเราก็จะได้เห็นนะว่าอาวุธโบราณที่น่าจะเป็นยูเรนัสมันถูกใช้งานแล้วก็ลบเกาะหนึ่งเกาะไปอย่างง่ายดายเพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่น่าแปลกใจที่หนวดดำเขาเนี่ยอยากจะได้เศษเสี้ยวของมาเธอร์เฟรมเหมือนกันเพื่อที่หลังจากนี้ถ้าเกิดหนวดดำนั้นสามารถแย่งชิงอาวุธโบราณมาไว้ในครอบครองได้ขึ้นมาเนี่ยในตอนนั้นหนวดดำนั้นก็จะมีเศษเสี้ยวของมาเธอร์เฟรมที่ใช้ในการเติมพลังงานให้กับอาวุธโบราณหลังจากนั้นเพราะฉะนั้นในตอนนี้ก็จะได้เห็นนะว่าแผนการของหนวดดำเนี่ยมันคือแผนการที่มันยิ่งใหญ่ขนาดที่ว่าหลังจากนี้ทั่วโลกเนี่ยก็อาจจะต้องสั่นสะเทือนแล้วก็ได้รับผลกระทบจากแผนการของเขาและประมาณนี้ เพราะว่าก็ลองคิดดูนะว่าถ้าเกิดหนวดดำเขานั้นสามารถแย่งชิงและก็มีอาวุธโบราณไว้ในครอบครองได้ขึ้นมาเนี่ยเหตุการณ์ในตอนนั้นนั้นจะทำให้กลุ่มหนวดดำนั้นมีความยิ่งใหญ่ขนาดไหน เพราะว่าอย่าลืมนะว่าในตอนนี้เดวอนเนี่ยเธอนั้นสามารถกลายร่างเป็นแซเทิร์นหนึ่งใน5ผู้เฒ่าที่มีอำนาจสูงสุดในรัฐบาลโลกใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นก็ลองคิดดูนะว่าหลังจากนี้เดวอนถ้าเกิดว่าเธอนั้นกลายร่างไปห้าผู้เฒ่าแซเทิร์นและเธอนั้นก่อเรื่องขึ้นมาตามแผนของหนวดดำหลังจากนั้นเนี่ยมันจะทำให้ในตอนนั้นทั่วโลกนั้นวุ่นวายขนาดไหนใช่ไหมฮะ เพราะว่าด้วยอำนาจของห้าผู้เฒ่ามันมีอำนาจขนาดที่ว่าพวกเขาสามารถสั่งการในการใช้บัตเตอร์คอได้อย่างสบายนะฮะเพราะฉะนั้นก็ลองคิดดูนะว่าถ้าเกิดหนวดดำเขานั้นสั่งให้เดวอนในการล่าไปห้าผู้เฒ่าแซเทิร์นและหลังจากนั้นก็ใช้คำสั่งบัตเตอร์คอในการจัดการศัตรูด้วยแผนนี้ขึ้นมาน่าจะมีโอกาสหรือไม่เพราะว่าคำสั่งบัตเตอร์คอเนี่ยถึงแม้จะไม่สามารถจัดการคนเก่งอย่างจักรพรรดิได้ก็ตามนะฮะ แต่ว่าการมีคำสั่งบัตเตอร์คออยู่ในมือเนี่ยมันก็ทำให้หนวดดำนั้นมีกองเรือที่แข็งแกร่งที่สามารถใช้ในการรบก่อนหนึ่งก่อนได้อย่างง่ายดายใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นด้วยความสามารถของเดวอนในปัจจุบันหนวดดำนั้นสามารถใช้ความสามารถของเธอเนี่ยปั่นป่วนโลกทั้งใบหลังจากนี้ได้อย่างง่ายดาย แต่ว่าด้วยการที่เดวอนนั้นสามารถกลายร่างไปหาผู้เฒ่าแซเทิร์นนั่นก็เท่ากับว่าหลังจากนี้ได้มีโอกาสสูงมากนะฮะที่เดวอนอาจจะกลายร่างไปแซเทิร์นและก็ลักลอบเข้าไปที่แมรี่โจหลังจากนั้นเพราะว่าดูจากเนื้อหาในปัจจุบันเนี่ยมันก็จะมีโอกาสสูงมากที่หลังจากนี้ห้าผู้เฒ่าอาจจะตามไล่ล่ากลุ่มหมวกฟางนั้นไปถึงเอลบาฟก็ได้นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าห้าผู้เฒ่านั้นไม่ได้อยู่ที่แมรี่จัวเนี่ยมันก็น่าสนใจนะว่ากลุ่มหนวดดำพวกเขานั้นจะลักลอบเข้าไปที่แมรี่จัวหลังจากนี้หรือไม่แล้วก็ที่น่าสนใจยิ่งไปกว่านั้นนั่นคือหนวดดำเนี่ยเขานั้นจะมีแผนการในการชิงอาวุธโบราณนะฮะที่มันอยู่ที่แมรี่จัวที่ท่านอิมและกาผู้เฒ่าได้ใช้ในการทำลายเกาะลูเซียไปก่อนหน้านี้หรือเปล่า เพราะว่าถ้าเกิดเรื่องราวนั้นเป็นแบบนั้นนั่นก็จะเป็นเรื่องราวที่มันใหญ่มากนะฮะเพราะฉะนั้นก็จะได้เห็นว่าในตอนนี้เนี่ยมันดูเหมือนกับว่าอาจารย์โนดะกำลังปูเรื่องราวเกี่ยวกับกลุ่มหนวดดำให้หลังจากนี้กลุ่มหนวดดำเนี่ยจะได้เริ่มแผนการที่มันยิ่งใหญ่ขนาดที่ว่าเขาจะทำให้คนทั่วทั้งโลกนั้นต่างจับจ้องมาที่เขาเลยนั่นเองนะฮะ โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาทั้งหมดที่เราจะได้มาคุยและก็วิเคราะห์กันในคลิปนี้ส่วนถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนและเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ